สวัสดีและสบายดีเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวนนี่แหละเด้อจ้า มื้อนี้พี่น้อง บรรยากาศหนาวพี่น้อง เบิ่งแน่ จักหนาวส่ำใด เสื้อสองโตสามโต มื้อนี้สิเข้าสวนนะพี่น้อง แต่เช้าเลยพี่น้อง ประมาณ 7 โมงเช้า มื้อนี้จะไปลองถามเบิ่งพ่อใหญ่หนวดว่าเพิ่นฉีดยา เพราะว่าทุเรียนนี่มันจะต้องดูแลไปอีกขั้นตอนหนึ่งแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันเริ่มติดหางแย้ เลยดอกบานไปแล้วบัดนี้ พอติดหางแย้แล้วต้องฉีดยาอีหยัง ต้องบำรุงอีหยัง ไปหาไปเบิ่งกันเลยเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆ อันนี้คือว่าติดหางแย้เรียบร้อย นี่เขาเรียกหางแย้ ไอ้ตัวบานทีหลังกับบานไป ต้นหนึ่งมีหลายรุ่นเหลือเกิน นี่ติดหางแย้แล้ว จักหน่อยกันนี่แหละ ไอ้พวงหลายๆ อันนี้นะ จักหน่อยก็เอาแค่ลูกเดียวเพื่อนๆ บ่แม่นว่าจะเอาเป็นจุ่มเด้ เผื่อเพิ่นร่วง เผื่อเพิ่นสลัดถิ่มอีก แล้วก็นี่ง่านี่ก็สิได้ สมมติว่ามันมี อันนี้สิได้แค่ เขาสิเอาสูงสุดก็ประมาณสองลูก แต่สิเอาได้บ่ ถ้าเบิ่งตอนเป็นลูกพี่น้อง นี่ติดหางแย้แล้วเนี่ย พี่น้อง ก่อนแม่น้องไอติมกับบ่ฮู้หรอกหางแย้ หางเยอะนี่ เรียกหางแย้ ต่อไปก็บำรุงฉีดยาดูแลรักษาเลยพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปมันก็มีบ้างนะ มีบาน มีหางแย้ หลายๆ สิก็เอาไว้บ่เกิน 20 ลูก สูงสุดได้กะหลับแบบนับแห้งเลยพี่น้อง มันเป็นต้นสาว เป็นต้นปีที่สอง อันนี้ค่ะ ปีที่สองที่เป็นหน่วย เอาก็ย่างไปเพื่อนๆ ย่างเลาะเบิ่งนี่ ต้นนี้กันนี่ แปลงเนี่ยเป็นแปลงทุเรียนแบบผสมกับมังคุดเพื่อน การรักษายากแน่ เวลาให้น้ำทางล่างนี่ พ่อใหญ่หนวดต้องสิให้พร้อมกันก็บ่ได้เด้กับมังทุเรียนนี่ เนี่ยช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบอดน้ำมังคุดพี่น้อง แต่มังทุเรียนแล้วอดน้ำบ่ได้เหิง มันก็ต้องเหนื่อยในสักหน่อยพี่น้อง จะให้น้ำมังคุดก็ต้องมาปิดหัวทุเรียน จะให้น้ำทุเรียนก็ต้องมาปิดหัวมังคุดก่อน ยังให้น้ำบ่สม่ำเสมอปานใดช่วงนี้ ไล่ปิดหัววาล์วอันข้างล่างนี่นะเพื่อนๆ นี่ นี่อันนี้เขาสิมีนี่ เขาสิมีแบบเขาปิดเปิดนี่ นี่ ถ้าเขาให้กินพร้อมกันเลยแบบบ่ต้องปิดนี่กะ บ่ได้สักอย่าง ได้ที่ได้เอาทุเรียน ก็ได้แต่ทุเรียนบ่ได้มังคุดแบบนี้ค่ะ รักษายากสักหน่อยค่ะว่าแปลงผสมผสานได้พี่น้อง ถ้าแปลงได้ที่แบบว่า เพิ่นมีแบบนั้นก็ดูแลรักษาสบายอยู่เพื่อนๆอันนี้มันเป็นสวนแบบสมัยเก่าตั้งแต่ เฒ่าแก่เพิ่นมาบุกเบิกเนาะ สวนรุ่นเก่าว่าซะ นั่นนะพี่น้องพ่อใหญ่หนวดมาฉีดยาอะไรแล้วที่ลองถามเพิ่นว่า ช่วงที่เป็นหางแย้นี่มันเลยผ่านดอกบานแล้วแล้วเพิ่นระยะนี่ต่อไปเพิ่นรักษาแบบใด เพิ่นนี่บำรุงหรือว่าฉีดยาฆ่าแมลงเนาะ นี่เรียกพ่อใหญ่หนวดจ้ะ รถนี่นะต้องพ่อใหญ่หนวดคนเดียวที่ฮู้ใจ คนอื่นขับบ่ได้พี่น้อง เบรกก็บ่มีเลยนี่ค่ะ กลับตามถนนใหญ่นี่ไปบ่ได้ อ้าว เดี๋ยวจะถามพ่อใหญ่หนวดเบิ่ง เผื่อว่าเพื่อนๆบ่ฮู้เนาะ เพื่อนที่ว่าเพิ่นเพิ่ง ทำสวนทุเรียนใหม่นะเผื่อว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าการบำรุงรักษาตอนที่ว่า เป็นหางแย้เป็นหน่วยนี่เฮาสิบำรุงแบบใดหั้นนะ เพื่อนๆที่ทาสีชมพูข้างล่างนี่ก็ ทาแบบบ่ให้ ทากันมอดเด้อนี่ กันมอดกันหนอนบ่ยานี่ เพิ่นก็อาจสิมีแนวป้องกันเพิ่นหั้นนะ เอาทากันปลวกกันมอดเด้นี่ ก็กันได้บ่100%ดอกพี่น้องสบายดีพ่อใหญ่หนวด
เออบ่สบาย
ฉีดยาอะไรเนี่ยฉีดยาหยังนี่
นี่ บอกไว้ก่อนมาฉีดยามันไม่ใช่ว่าจะสบายนะ
บ่สบายดอก แต่ว่าสบายดี FC ปีใหม่เนี่ยจะถึงแล้ว
1 อาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็ทำการผสมเกสรเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ถือว่าติดหางแย้เรียบร้อย
ภาษาชาวสวนเขาเรียกว่าหางแย้ติดหางแย้นี่นี่นี่หางมันเป็นอย่างสี่หางแย้ไหมนี่นี่เห็นบ่นี่นี่ แต่ถ้าเป็นหางไอ้จระเข้มันใหญ่กว่านี้ แต่เขามันหางแย้มันเล็กๆ นี่นี่หางแย้แต่ถ้าเป็นหางจระเข้มันก็โหใหญ่
หางแย้แบบนี้มันก็ต้องบำรุงรักษาไปได้ต่อไปค่ะ
สำหรับวันนี้พ่อใหญ่หนวดจะทำการฉีด เคเซียม แล้วก็บวกกับโบรอน เราก็ฉีดไปตามนี้เขาแหละฉีดเป็นละอองเล็ก ๆ เข้าไป เพื่อให้เขาทำการจับเห็นไหมบางทีมันร่วงไง เจออากาศเย็น เจออากาศเย็นบางทีไอ้เห็นเยอะๆอย่างนี้ไม่ใช่ว่าจะติดหมดนะครับ บางทีอาจจะเหลือลูกเดียวก็ได้ บางทีอาจจะไม่เหลือเลยก็ได้นะครับ
ไม่เหลือเลย รักษายากสักหน่อยหนึ่ง
ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ
อากาศหนาวก็บ่ได้
เราจะเติมเคเซียม แล้วก็บวกกับโบรอนเข้าไป แล้วเราจะทำการ มันจะมีอีกแบบหนึ่งนี่นี่อย่างนี้นี่นี่
นี่
เขาเรียกปอกมันไม่หลุด ทีนี้เพลี้ยไฟมันจะมาเล่นงานอยู่ข้างบนนี้เพลี้ยไฟจะมาหลบแดดหลบฝน
มันจะมาอันนี้เนี่ย
เราถ้าเรานี้เราก็ดึงออกมา เราก็เติมยาป้องกันเพลี้ยไฟไปด้วย แต่ที่สวนนี้ก็ใช้โปวาโด เราก็ใส่แคลเซียม โบรอน แล้วก็ยาป้องกันเพลี้ยไฟ ก็ฉีดไป
ต่อไปต้องรักษาบำรุงแบบนี้เนาะ
เพราะตอนนี้มันเริ่มติดแล้วนี่
ติดหางแย้แล้ว มันก็เลยมาถามพ่อใหญ่หนวดให้พี่น้องเอฟซีเนาะ เผื่อว่าเพิ่นมีสวนทุเรียนเล็กๆน้อยๆ กำลังเป็นทำใหม่ว่าสิ ดูแลรักษาแบบใดว่าสิ ก็เอาความรู้จากพ่อใหญ่หนวดไปสักหน่อยหนึ่งเลยพี่น้อง ทาสีชมพูไว้ เขาทาไว้เฮ็ดหยังนี่
เดี๋ยวมาเบิ่งต้นนี้ มาดูต้นนี้ สีทาบ้านเลยครับ มันไม่ใช่สีทาบ้านนะ มันเป็นยาป้องกันเชื้อรา มันก็ป้องกันทั้งปลวกทั้งมดแหละ ป้องกันเชื้อรา เรามาทาไว้
เอาไว้ป้องกันหน่อยหนึ่ง
ป้องกัน พอได้ เราป้องกัน เราป้องกันไว้นะ อย่าไปรักษา เห็นไหม เราไม่ได้ป้องกันไว้ เห็นไหม ต้นทุเรียนเป็นอย่างนี้นะ
ไม่ได้ป้องกันตั้งแต่แรกเนาะ
ช่วงอายุ 7-8 ปีมันไม่เท่าไหร่หรอก ถ้าทุเรียน 10 ปีขึ้นไปก็จะเจอสภาพอย่างนี้ครับ ไอ้ต้นนี้ก็ 20 ปีแล้วนี่ 20 กว่าสิ ไม่ใช่ 20 ธรรมดา 20 กว่า ถ้าเป็นคนก็อายุเยอะแล้วแหละ แต่เขาก็ให้ผลผลิตตอบแทนเรามาก็ไม่ใช่น้อย เราก็รักษาเขาหน่อย แต่เราก็ตัวไหนตายเราก็ปลูกเสริม แค่นั้นเอง ไอ้ทีนี้ยาเขาเรียกยาป้องกันเชื้อรา ป้องกันเชื้อรา ทั้งป้องกันเชื้อรา ทั้งป้องกันแมลง ป้องกันโรคพืชก็ได้ ป้องกันศัตรูพืชก็ได้ ปกติ
วันนี้เฮาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อเพื่อนๆ อย่าลืมเจอกันคลิปใหม่ สำหรับคลิปนี้สบายดี